คู่ตาคู่ยายไม่ใช่
โอ้แต่ คือ
มีตบตีค่ะอย่างที่บอกว่าสามารถตบตีกันลูกเคยพูดกับพี่ท็อปนะถ้าไม่ได้ทำงานด้วยกันชีวิตครอบครัวเราจะดีกว่านี้นะ
อ๋อ
อันนี้คือ เวลาทำงานเราจะมักจะพูดแบบ fact มากกว่า feel เพราะว่า
เออ
เราก็เป็นสาย emotional เนาะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้ emotional ทำงานอะชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวไม่ smooth แน่ๆดังนั้นเวลาทำงานนะคะเราผ่านวิธีการในการแบบหาวิธีอะ จนสุดท้ายนุ่นบอกเลยว่าพี่ท็อปนุ่นรู้ละ พี่ท็อปคือ CEO แบบ ไม่มีข้อโต้แย้งพี่ท็อปอยากทำอะไรพี่ท็อปบอกและเดี๋ยวนุ่นจะเป็นคนจัดการ implement ให้ นุ่นคิดว่าถ้าเราวาง role หรือวางตำแหน่งกันแบบนี้ชีวิตคู่ครอบครัวเราจะ smooth เพราะบางทีเราก็อดไม่ได้ที่เราจะเห็นต่างแล้วเวลาเราก็มีความเห็นของเราเขาก็มีของเขาแล้วเวลาตีกันอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีใครชนะเพราะปลายทางทุกคนอยากให้งานดีแต่แบบ เราเดินมาทำงานเนาะเราก็เดินกลับบ้านพร้อมกันเราก็ไม่อยากเอากลับบ้านแล้วแบบทะเลาะกัน
อืม
ไป ช่วงปีที่แล้วค่ะเราหา solution เนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันลงตัว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะ นุ่นว่านะอันนี้ขอฝากนะใครที่ทำงานกับครอบครัวแบบได้อะ คุณเก่งมากเลยนะเราเข้าใจคุณ
อืม
<laughs> ค่ะ
แปลว่าเคยมีปัญหาไหนที่รู้สึกแบบว่า
จริงเพราะส่วนใหญ่
เป็นปัญหาแบบขาประจำที่เจอต้องแบบ เขาเรียกเหมือนปะทะกันอะไรมี
ส่วนมากก็คือประชุมกันประชุมแล้วก็ความวิธีการทำงานที่แตกต่างกันเหมือนแบบ
ประชุม
การให้ความสำคัญแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ท็อปให้ความสำคัญเรื่องนี้เราให้ความสำคัญเรื่องนี้แค่ความสำคัญไม่เหมือนกันมันเห็นต่างกันอยู่แล้วดังนั้นเราเลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่นะปลายทางเราต้องการ นุ่นจะพูดเสมอช่วงทะเลาะกันพี่ท็อปนุ่นไม่ใช่ศัตรูพี่ท็อปนะ
อ่ะ
คือมองหน้าเราพูดอย่างนี้นะนุ่นไม่ใช่ศัตรูพี่ท็อปนะทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยคนที่หวังดีกับท็อปนอกจากป๊ากับม้าคือนุ่นนะ
อืม อ่า
คือพูดแบบให้รู้ไปเลยว่าฉันมาแบบนี้นะ
อ่า
แล้วปลายทางเราต้องการให้มันดีแต่ถ้าเกิดมันจะทะเลาะกัน นุ่นเลือกครอบครัวดังนั้นนุ่นจะเลือกที่จะเป็นแบบนี้นะ
อืม อืม
ดังนั้นบางเรื่องไม่ต้องถามว่านุ่นเห็นว่ายังไงแค่บอกมาว่าอยากให้เป็นยังไงและเดี๋ยวนุ่นจะทำให้ นุ่นรู้สึกว่าคู่เนี้ยคู่นุ่นน่ะดีลแบบเนี้ยลงตัวแล้วหลังจากนั้นนะชีวิตคู่ดีมากตื่นเช้ามานางทำกับข้าวให้กิน
อ่า
เราก็ล้างจานไปกลางวันนางก็เตรียมข้าวให้แล้วเราก็ล้างจานไปพอเราหาวิธีลงตัวได้ชีวิตคู่ดีมาก
อ่า
แสดงว่ามีปัญหากันแค่เรื่องงานแต่เรื่องส่วนตัวที่เป็นชีวิตคู่เนี่ยไม่เคยมีปัญหากันเลย
อืม
ไม่มีค่ะไม่น่าเชื่อเนาะ
เพราะว่าดูเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองทั้งคู่นะ
กี่ปีแล้วเนี่ยเออ
ใช่ไม่อาจจะเป็นด้วยเราทะเลาะกันตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
มัน
แล้วพอแต่งงานปุ๊บมันเหมือนแบบ
ทะเลาะไว้แล้ว
มันเคลียร์ไปหมดแล้ว
มันเคลียร์ไปหมดแล้วมันเหมือนแบบเป็นตัวตนของตัวเอง
มันเคลียร์ไปหมดแล้ว
จนหาจุดลงตัวแต่ว่าไอ้ที่หลังแต่งงานแล้วมีปัญหาคือเรื่องงานมากกว่าเพราะงานมันเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เรียกว่าไม่มีอะไรต้องปรับไปแล้วใช่ไหมไม่เอาเรื่องงานนะหมายถึงเรื่องความชีวิต
แค่ส่วนตัวชีวิต
ส่วน
คู่
คู่เรา
ตัวเหรอคะไม่ค่อยค่ะไม่นึกว่ามันอุ๊ยเอาจริงๆเรารู้จักกันมา8ปีแต่งงานมาก็เกือบ9ปี16-17ปีนึกว่ามันเหมือนแบบ
เออ
มันเป็นเหมือนเพื่อนน่ะค่ะมันเป็นเหมือนคนแบบ มันอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างแต่นึกว่ามัน เพราะสุดท้ายเราไม่ได้คิดร้ายต่อกันส่วนมากนุ่นจะพูดว่า ไอ้ทุกครั้งที่เราเห็นต่างอะต่างคนต่างไม่ได้ เป็นศัตรูกันนะปลายทางมันคืออยากให้มันดีเนาะดังนั้นวิธีการไหนที่ทำให้มันดีส่วนมากเราจะแบบ พยายามพูดแบบเนี้ย
อืม โชคดีของเราคือการหาทางออกของปัญหาของทุกครั้งที่ทะเลาะกันได้ มันก็เลยจบ
ส่วนมากอาจจะเป็นเพราะว่า นุ่นมักจะแบบ รู้สึกว่าไม่อยากใช้อารมณ์เรารู้สึกว่าอารมณ์สำคัญมากๆค่ะว่าถ้าเราจัดการอารมณ์เราจัดการอารมณ์เขาไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่เขาต้องทำเองแต่ถ้าเขาจัดการไม่ได้เราก็ต้องจัดการเราเองก่อนอย่างน้อยคนใดคนหนึ่งมันแข็งแรงพอแล้วมันก็แก้ปัญหา
อืม
เขาอาจจะผิดก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าชนะไปไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
ดังนั้นก็ นุ่นไม่ชอบการทะเลาะมั้งเหนื่อยอยู่ออฟฟิศเหนื่อยไปออฟฟิศซินโดรม
<chuckles>
คือไปนวดก็เหนื่อยแบบทุกอย่างเราเสียเวลากับเรื่องอื่นเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากพี่ท็อปเป็นการกระทำนุ่นชอบมากเวลาตื่นเช้าอะเขาซักผ้า
เออ ฮะ
อุ๊ยซักให้นุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ท็อปเป็นคนซักผ้าแล้วนุ่นตื่นสายเพราะนุ่นนอนดึกนุ่นจะเป็นคนแบบนุ่นจะเคลียร์งานของตัวเองถึงตีหนึ่งตีสองนุ่นนอนประมาณแต่พี่ท็อปแบบ สามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มคือหน้าง่วงแบบหลับแล้ว
อืม
แล้วพี่ท็อปตื่นประมาณ6:30 7 โมงเขาซักผ้า
อันนี้คือความโรแมนติกของเรานะ
ใช่เรารู้สึกขอบคุณมากฉันมี
ซักที่ว่านี่คือซักทุกอย่างให้เราไหม
ใช่เพราะเราก็
ขออนุญาตของผู้หญิงอะ
ใช่ก็มันก็จะซักอยู่
ส่วนตัวด้วย
ชุด
รวมกัน
แล้ว
ชั้นในทุกอย่างให้หมด
อยู่แล้ว
ใช
เลยให้ภรร่ยาอุ๊ยตายแล้ว
ก็ รวม นางน่ารัก
อา
คือนุ่นว่า moment ของผู้ชายในวัยนี้เนาะไม่ต้องหวานไม่มี
ท็อป
เออ
ดอกไม้แต่มันคือเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบช่วงเนี้ยเขารู้ว่านุ่นซ้อมละครเวที เขาอยู่ๆก็จะมีอะโวคาโดตอนเช้า อยู่ในสลัดคือแบบ
อืม
นุ่นอะเป็นคนไม่กินแบบไม่ซีเรียสทุกเช้าพี่ท็อปจะเป็นคนทำกับข้าวให้แต่พอหลังๆเราสังเกตละเขาก็ไม่ได้พูดแต่เรารู้เองว่าแบบพอเราเล่นละครเวทีอะเราจะบอกว่าเราอะ ใช้เสียงเนาะ
เออ
มันใช้เสียงใช้พลังแล้วอยู่ที่ไออย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเติมน้ำกระบอกน้ำเป็นน้ำอุณหภูมิปกติให้ทั้งๆที่เราชอบกินน้ำเย็นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราแบบ รู้สึกขอบคุณอย่างเช่นแบบมีอะโวคาโดเพราะรู้สึกว่าตอนเช้าต้องใช้พลังงานแล้วเราเป็นคนหิวง่ายแบบกินอะไรปุ๊บสัก
อา
8-9 โมงปุ๊บเดี๋ยว10 โมงกว่าหิวอีกละเขาก็จะแบบกินมื้อเช้าเยอะๆเขาจะพูดอย่างเงี้ยกินให้มันเยอะๆเดี๋ยวก็หิวอีกเหมือนอะไรนี่นะแต่แบบเขาดูแล
อืม อืม แต่ห่วง
ใช่
เราแบ่งงานบ้านกันยังไงเนี่ยพอเห็นว่าพอท็อปซักผ้านี่คืองานใหญ่แล้วนะ
ส่วนมากนุ่นล้างจานเก็บที่นอนเดี๋ยวพี่ท็อปจะแบบ
อา
คือไม่ต้องพูดไม่ต้องแบบพูดอะค่ะเหมือนเขารู้ว่าถ้าช่วงนี้นุ่นยุ่งเขาก็จะทำ
อื
เหมือนบางทีอย่างเช่นวันนี้เรารีบมานัดเช้าอย่างเงี้ย พี่ท็อปก็จะตื่นมาเมื่อเช้านี้กินข้าวไม่ใช่กินขนมปังมีอะโวคาโดเขาจะฝานอะโวคาโดเอามะเขือเทศใส่แต่งจานให้เรียบร้อยแล้วกินเสร็จปุ๊บเขาก็กดกาแฟให้2รอบเพราะเขารู้ว่ากินกาแฟเยอะ
อา
แล้วเขาก็ล้างจานให้เราก็แบบไปก่อนนะแล้ว
อา <chuckles>
คือเขาเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่แรกเริ่มเลยไหมคะ
ก็
หรือว่า
หรือว่าเพิ่งมาเป็น
พอตั้งแต่เราเพิ่งย้ายมาอยู่ออกมาอยู่ข้างนอกเมื่อก่อนอยู่ที่บ้านพี่ท็อปเนาะแต่พอตั้งแต่ย้ายมาอยู่คอนโดด้วยกัน2คนจริงๆอะค่ะเขาก็ดูแลเหมือนแบบเหมือนไม่ได้บอกว่าเธอต้องรีดผ้าเธอต้องซักผ้าหรือเธอต้องมันเหมือนแบบรู้ว่าถ้าช่วงนี้ถ้านุ่นทำได้นุ่นทำ
อืม
นุ่นก็จะขัดห้องน้ำนุ่นก็จะใช้งานแบบชนใช้แรงงานขัดห้องน้ำอะไรที่มันหนักๆเราก็จะขัด
เออ <chuckles> เออ
แต่เราจะทำ
ไม่ต้องร้องขอเขาทำให้เลย
อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยไอ้พวกงานกรุบกริบกรุบกริบเดี๋ยวอยู่ๆช่วงนี้ตอนเช้าเขามีประชุมสายเขาก็จะโดนดูดฝุ่นรอบห้อง
เออ
อา
1รอบอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นคนที่เรา ไม่ต้องบอก
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีลูกแล้วภาระบางอย่างของเราของคู่เรามันอาจจะไม่เหมือนคู่อื่น
อืม
คือแต่ละคู่ต้องบอกว่ามันความหวานไม่เหมือนกันเนาะแต่คู่นู้นมันมีแค่งาน
ไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีแค่กัน2คนแล้วก็มีพ่อแม่ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่นุ่นแบบพี่ทอที่เป็นอภิชาตบุตร
อือ
มากๆก็คือพี่ทอก็จะมีวันเสาร์เราจะแยกบ้านกันนุ่นก็จะไป entertain พ่อแม่นุ่นพี่ทอก็จะไป
อา
entertain พ่อแม่เขา
อา
แล้วเขาก็จะแบบไม่ได้นุ่นเดี๋ยวเราต้องมีวันที่พ่อแม่เรามาเจอกัน
รวมกันอืม
เขาก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้
เวลาอยู่ด้วยกันสองคนเราเคยมองนุ่นมองเขารู้สึกว่าเออมันเป็นความโชคดีของซึ่งกันและกันไหมที่เราได้มาเจอกันมันดูเหมือนแบบ
ใช่แต่เราขอบคุณ
ถูกจัดวางนะ
ใช่ๆนุ่นว่ามันดีที่เราก็ไม่ยอมแพ้
อืม
เราก็มีเรื่องที่ ไม่ได้น่ารักเขาก็มีเรื่องที่ไม่น่ารักแล้วนุ่นว่าคู่เราก็โชคดีที่เราก็ไม่ยอมแพ้
อืม
ก็ยอมรับข้อเสียกันและกันมันก็มีบางวันที่แบบ ทำไมวันนี้เธอปี๊ดป๊าดจังอะ
อืม
หรือบางทีแบบช่วงนี้ฉันยังหงุดหงิดนะนุ่นก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้หงุดหงิดนะอารมณ์เสียนะอย่าเพิ่งแบบ
อืม
อะไร
อืม
แล้วพี่ท็อปเขาน่ารักตรงที่แบบ นุ่นจะเครียดแล้วนุ่นจะนอนดึก นุ่นก็จะกินขนมตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกวันเลย
อาๆๆ
เขาก็ไม่ห้ามเขาจะซื้อขนมถุงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะเอาไว้ในตู้เสบียง
อืม
แต่เขาเริ่มเห็นว่าเรากินเยอะ
<chuckles>
เขาก็จะเริ่มลด portion ถุงอะจากถุงละ 20อะจะเหลือถุงละ5
อาๆ
บาทนางไปแมคโครแล้วนางก็เหมาแต่เวลาเหมาอะนางจะเก็บไว้อีกที่หนึ่ง
อ
อา
นะ
า
พอแมคโครเวลาซื้อมามันคือ
แพ็กใหญ่
เบาใหญ่
เออ
แต่เขาจะซื้อหลายๆรส คือนุ่นชอบกินขนมกรุบกรอบ
อา
เขาจะซื้อประมาณ 4-5 รสแต่เขาทยอยเอามาเพราะเขารู้ว่าถ้าเอามานุ่นก็กินหมด
กินหมด
อืม
จากไซส์ใหญ่จากถุงเมื่อก่อนดูล่ำซำอะจากถุงละ20อย่างเงี้ยเขาจะเหลือถุงละ5 บาทแล้วเขาก็บอกกินเท่านี้แหละแล้วพอหลังๆมาเหมือนเรากินดึก
<chuckles>
เหมือนเรานั่งทำงานไปด้วยเราเอางานกลับมาทำแล้วก็เครียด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 เสร็จแล้วก็เดินไปเปิดตู้กินขนม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบ นุ่นก็มองนะว่าเขาจะว่าไหมว่าน้ำหนักขึ้นเราตัวอ้วนอะไรเงี้ย
อา
เขาแค่บอกนุ่นก็เคยแอบถามเนาะ ฉันอ้วนเธอว่าอะไรไหม
อา <chuckles>
เขาก็แบบขอให้ตัวเองไม่ปวดท้องอ่ะไม่แต่หลังๆมันเหมือนแบบ
อา
เราคงบ่นให้เขาได้ยินว่าเวลาเราออกกล้องแบบเอ้ยเราไม่ได้ลดน้ำหนักเลยอะพี่ท็อปเริ่มกลับมาทำงานละตัวบวมนะพี่ท็อปหลังๆพอเราเริ่มไปหยิบขนมอย่างเงี้ยล่าสุด
อา อา
อา
เราเริ่มซ้อมละครเวทีแล้วเริ่มโปรโมทก็ต้องออกสื่อใช่ป่ะ
อา
คือหาชุดไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเดินไปพอนุ่นจะเดินไปเปิดขนมปุ๊บเขาก็แบบ เอ๊ะพรุ่งนี้ตัวเองออกกล้องนะ
<chuckles>
เขาก็พูดลอยๆให้ฟังก็อยู่ที่เราว่าเราจะกินหรือเปล่า
อา อา
แล้วเรากินไหมคะ
กิน <laughs> เราก็กินอยู่แล้ว
คือ หลายๆคนจะบอกว่า10กว่า16 17ปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าความรักมันจืดจาง
อืม
คู่เรามันเป็นไหมพอหลายๆปี
เป็นแต่หนูว่ามันเป็นเหมือนการเปลี่ยนความสัมพันธ์จากคู่รักเป็นเหมือนเพื่อนตอนนี้เป็นเหมือนแบบการปรับทุกข์อะเคยมีเพื่อนที่เราปรับทุกข์ไหม
อืม
เพื่อนนุ่นน่ะคือสามีเราก็คือแบบบางทีต่างคนต่างแบบเอ้ยอย่างคุณพ่อนุ่นกับคุณพ่อพี่ท็อปต่างคนก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพเพราะว่าอายุมากขึ้นอย่างเงี้ย พี่ท็อปก็จะแบบอย่างป๊าป๊าเองก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจพี่ท็อปก็เป็นห่วงบางทีเขาก็ปรับทุกข์กับเราบางทีเราก็มีเรื่องสุขภาพคุณพ่อที่แบบเอ้ยเรื่องความจำที่แบบเอ๊ะเราควรเป็นห่วงไหมเราก็ปรับทุกข์กับเขามันเหมือนเพื่อนที่แบบคอยปรับทุกข์ไม่มีซีนโรแมนติกเดี๋ยวนี้เวลาเดินนะ สมมติว่าเดินกลับจากที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็แบบอุ้ยเดินจับมือ
จับมือ
อืม
เนาะก็จะมีบางช่วงที่แบบไม่จับมือกันเลยอะทำไมอะ
เออ
แต่หลังๆเราเองก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยแล้วก็เดินแล้วต่างคนต่างเดินด้วยนะแบบเดิน กินอะไรดีอะกินนี่ไหมไปไปเหมือนเพื่อนเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์ที่ นุ่นอาจจะโชคดีตรงที่ ข้อที่นุ่นไม่อยากกังวลน่ะพี่ท็อปเขาไม่ทำให้เรารู้สึกกังวลอย่างเช่นเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราตัวหนาขนาดเนี้ยแล้วเราต้องลดหุ่นเพื่อให้เขายังรัก
อืม อืมอืมอืม
หรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าตั้งแต่คบกันมาไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบแอบส่องโทรศัพท์
อ๋อ
นุ่นว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตคู่ที่นุ่นว่าเรื่องอื่นเธอปี๊ดปาดได้เรื่องงานเรื่องอารมณ์บางอย่างเราเข้าใจแต่ว่าเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานของครอบครัวเรารู้สึกว่าเราสบายใจ นุ่นว่าอันเนี้ยสำคัญพอเวลาเราสบายใจอะเราออกมาใช้ชีวิตทำงานหรือเรื่องอื่นมันแบบไปได้ค่ะ
อืม
เราก็อยู่ด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแน่นแฟ้นด้วย
อืม
อืม
ซ้ำเพราะว่ามันเป็นเหมือน partner
มันมั่นคงเนาะ
เออ
สำหรับเรามันคือความ โคตรมั่นคงอะ
ทางความรู้สึกด้วยเนาะ
อืม
ใช่
อืม
คือนุ่นอ้วนน้ำหนักนุ่นขึ้นเกือบ 7-8 กิโลตอนเนี้ย พี่ท็อปไม่ว่าสักคำเลยเขามีแค่ซักผ้าเราแล้วเขาแบบ
อืม
ตัวเองแล้วตัวเองจะใส่ชุดไหนไปทำงานตัวเองใส่ชุดไหนไม่ได้เลยนะ <laughs> แล้วเราก็แบบใช่ไม่มีชุดใส่เลยฉันซื้อเสื้อตัวใหม่ดีกว่าแล้วเขาบอกเราไม่ควรแก้ปัญหาด้วยการซื้อชุดใหม่แม่ <laughs> แบบแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
อืมมันก็เลยกลายเป็นความสบายใจใช่ไหม
สบายใจนุ่นว่า
เพราะเขาแบบ
อาจจะโชคดีที่ณ moment นี้นะคะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันแบบ มันจะมีอุบัติเหตุในชีวิตคู่หรือเปล่าไม่รู้แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรารู้สึกแบบสบายใจ มากๆแล้วก็รู้จังหวะ การใช้ชีวิตด้วยกันเขาสามารถทำอะไรก็ได้
กัน อืม
เราก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วก็แชร์ลิงรับผิดชอบด้วยกัน ว่ากำลังดีค่ะมันเป็นวัย40ที่นุ่นรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังน่าจะเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่แรก
อืม
อืม
ที่ไม่ต้องทะเลาะกันมากไม่ต้องร้องไห้มากถ้าเป็นอย่างงี้ตั้งแต่แรก
รอตกตะกอนหรือเปล่าคนเรามันต้องรอตกตะกอน
เออใช่อาจจะอายุมากขึ้นแล้วตกตะก่อน
ใช
อืม
จริงจริง